มาเจอเห็ดอัน ไม่เจอเห็ดหูหนูเจลลี่งามงามค่ะแถวนี้หลาย เห็นไว้หลายต้นอยู่จักสิเอาถึงบ่นะเบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้ยพ่อ สิเอาขอนไปน้ำดีกว่าจ้ะพี่น้องเอางาไปน้ำเลย นะโอ้บ่เอาบ่เอาเอานี่แหละอ่ะ เก็บเอาโลดอ่ะ เก็บเอาโลดเถอะเนาะอืม นั่นเห็นปะ ว้ายได้ของดีมือนี่พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ อันนี้เอางาไปน้ำจ้ะเอางาไปน้ำ ไปเอาไปน้ำดีกว่า นี่ดูโอ้ย เอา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 หล่นเอาไปน้ำมาได้เดี๋ยวหล่น แม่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  แจ้แม่เนาะ ใส่ถุงเสือเซยได้ละจ้ะนี่ ใส่ถุงเสือ <laughs> เห็นเห็ดบ่ได้เอานี่มาเนาะ ถุงนี้จะอยู่ในรถแต่บ่ได้เอามา คันยางมาเบิ่งอย่างนี่สิยางมาตะโต เนาะ ยางมา เห็นเห็ดกะขี้ข้านยางกลับไปรถบ้านนี่จั่งซี้ล่ะ อยู่ข้างหน้าก็มีอีกหลายอยู่ใกล้ๆรถจ้ะ อือหือ ดำปีๆอยู่ตั้งงามค่ะ เอา พี่น้องจ๋าอยู่เตี้ยๆนี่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  อยู่อันนี้ ว้าย โอ้ยหูหนูเจลลี่ค่ะบักงามกำลังงามโอ้ยงามหาย โอ้ยโชคดีขนาดเลยพี่น้องดู บ่ต้องเข้าป่า มื้อนี้อากาศดีค่ะจ้ะ นี่ใส่ถุงเสื้อกลับบ้านเลยไอ้ใส่ถุงเสื้อไปใส่รถเลย เพราะว่าถุงอยู่ในรถ งามเนี่ยดูมึงดอกนี่ดูพี่น้องมึง งามอุดมอุ้ยโอ้หล่นหล่นลูกจ๋า อือหือเบิ่งเห็นหูหนูช่อนี่มันเฒ่าแล้ว โอ้โหบักใหญ่เลยจ้ะ อยู่ข้างหลังป่าก็มีอีก ช่อบักใหญ่เลย ดอกใหญ่ใหญ่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้น้ำขังทงนาด้วยค่ะบ่ได้อยู่ในป่า ดอกไม่บ่ใหญ่เอ้ยดอกบ่หลายค่ะแต่ว่างาม โอ้โหดอกสมบูรณ์ขนาดพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งโอ้ยความใหญ่ของเพิ่นแหม หน่อยตาใหญ่เฮ้ยโยโยโย เดี๋ยวสิเอาได้ถุงใส่จ้ะเอาถุงมาใส่ โอ้โหพี่น้องไปใส่ต้มจืดจ้ะ ใส่อันต้มมาม่า สุดยอดจ้ะ น้องเอ้ยเห็ดหูหนูเจลลี่หลายจ้ะ นี่ตรงนี้เป็นตาหัก อันดอกเฉพาะค้ำพอค้ำได้จ้ะ เอาปอกแอะแปะอยู่เนาะ นะฮะโอ้โหยโอ้ยโอ้ย ได้แล้วได้แล้วนี่ มีอีก หุ่นหุ่นหุ่นอยู่ตำตำจ้ะต้นเดียวได้เนี่ยจ้ะ ยางวนมาวนมาเก็บจ้ะไว้เก็บ เก็บเห็ดน้ำกันเด้อ หูหนูเจลลี่นี่ เฮ้ยงามหายมองเนี่ย งามพี่น้องงามนี่ มึงนี่ จะว่ากล้องข่อยโอเคบ่บุล่ะ มื้อนี้ก็โอเคนะทอนลมก็บ่ปานใดตอนนี้ แดดก็มีด้วย ขอบคุณหลายๆที่เห็ดงามๆจังซี่ เนี่ย เสียทาตกรรม อันนี้เบิ่งพี่น้อง <coughs> ที่ได้เอาก้านแล้วไปน้ำละค่ะเอาไป เอาไปทั้งไม้นี่แหละเพราะว่า บ่ได้เอาถุงมาแหมโอ้ยโอ้พี่น้องทั้งหัวป้ากับเมียนี่ว้าวว้าวว้าว อ้ายโย เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งทั้งหัวจ้ะ เฮ้ยเบิ่งแหน่ จักแม่นงามหายซะพี่น้อง โอ้ยเอาบ่ถึงแท้แน่นอนจ้ะ แต่ให้เบิ่งว่ามันหลายใส่ก็มี หูหนูเจลลี่นี่แซ่บค่ะ ยำก็แซ่บใส่ต้มใส่แกงได้หมดจ้ะ แซ่บนี่นี่อันหนึ่งกะงาหนึ่ง โอ้ย นี่ อันนี้เอาถึงจ้ะพี่น้องไหนดูซิลองเอื้อมเหมือนกันนะ โอ้ย นี่โอ้ย <laughs> เอาต้องเอาไม้อันนี้มากองแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องวางโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ โอ้โห อีกูล่ะ อ้าวอยู่พื้นดินก็มีอยู่พื้นบัดนี้พี่น้องมาเบิ่ง น่ะน่ะน่ะ โอ้เพิ่นนี่ไหมหลายตัวนี่ หูหนูเจลลี่ค่ะเอิ้นหูหนูเจลลี่หูหนูดำปีปี เฮ้ย ว่าสิเอาแค่ หน่อยๆบัดนี้ก็ได้แกงเลยล่ะจ้ะ งามพี่น้องจ้ะ อีดำ มื้อนี้หมานเห็ดหูหนูดำจ้ะหูหนูอันเจลลี่ค่ะเจลลี่ นะนุ่มๆมันก็เลยเอิ้นว่าเจล